เอาไปแล้วนะ
ครับ ครับ
ล่าสุดอะขวัญใจชาวขวัญใจลูก ลูกกระเทยเลี้ยงนะคะละ
จริงเหรอหนูได้เป็นขวัญใจลูกกระเทยเหรอคะ อ่ะใช่ป่ะ
ได้ใจ
ว้า
มันมันจะมีมงแล้วนะ
ว ขอบคุณค่ะ
ไปเอามาจากไหนลูกไปไปอยู่ยังไงไปเอามาจากไหนแบบความความดีดจริตอะไรอย่างเงี้ย
ใครสั่งใครสอนนี่
อุ๊ยใครสั่งใครสอนอันนี้ไม่แน่ใจเลยหรือว่ามันอยู่ที่ก้นเบื้องลึกเราแล้ว
เออ คนเดือด
แล้วพอวันหนึ่งมันถึงจุดหนึ่งมันได้แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะค้นพบตัวเอง
ปลดปล่อยเหรอ
อ่ะประมาณนี้ค่ะ
เออ ทางทางนี้เหมาะสำหรับเรามากเลยไหม
ไปถึงยังไงนะคะ
ความแบบว่าความความจริตลูกสาว
จริตเออ
ชอบสน
เออุ
ก
เธอยอมรับนะทุกวันนี้เธอหมกมุ่นกับการเสพคอนเทนต์ใช่ไหม
กับการเสพคอนเทนต์พี่ๆกระเทยใช่ไหม
คือชอบดูมีมตลกตลกใช่ไหม
ชอบมากค่ะแบบว่าคำพูดคำพูดตอนนี้หรอ
เช่นเช่นอะไรนะช่วงนี้ เออ
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะช่วย support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะ
เออ
support ผู้หญิงคนนี้ได้ไหมคะดีเอาไปเลยสับดอก
เออ ตัวจริง
จำได้ทุกแดนหรอก
ถามจริงๆกลัวไหมกับบุคลิกนะตอนที่เราเป็น
ใช่ ใช่
กับกับ
กลัวเหรอต้องถามว่าคนอื่นกลัวหนูไหม
กับกับไม่กับการ
ภาพลักษณ์นางเอกไงภาพลักษณ์
อันนี้
กังกังวลไหมเออ
นางเอกใด
เอาภาพลับนางเอกเป็นยังไงอะคะ
เออ
ไม่รู้ไงหนูไม่รู้
แต่ว่าเราพอพอเราได้เป็นตัวเองสุดอันนี้คือตัวเองสุดๆเลยใช่ไหม
ต้องตอบคำถามนี้ก่อนว่าอันนี้คือตัวเองถูกไหม
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไม่จริงๆเราเป็นคนตลกแบบ ตลกเลยไหม
ก็ผสมกันไปค่ะก็
เออ
เรียกว่าอะไรแล้วแต่แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรแล้วแต่คนที่เราคุยด้วยอะไรอย่างงี้เขาตลกมาเราก็ตลก
แล้วแต่คนที่เรา
แล้วแต่คนที่เราคุยด้วย
เหรอ แสดงแสดงพวกพี่ตลก
หมายถึงว่า
สนุกไงพี่พี่เป็นคนสนุกสนานคุยด้วยแล้วแบบอมยิ้ม
เออ อ่ามีมีมีมุมแบบว่า
ใช่
หมกมุ่นกับความแบบว่าเสพคอนเทนต์นี้มากแค่ไหนสำหรับพีพี
ก็ถ้าว่างก็คือสไลด์ดูไปเรื่อยๆอะค่ะแบบอื
ติดเหรอ
ม
มันเรียกมันเรียกว่าเป็นซึมีซับเลยไหมซึมซับความเป็นตัวเอง
สนุกด ซึมซับไหมเหรอคะเรียกว่าเราเรียนรู้ละกัน <laughs> เราเรียนรู้ให้ทันโลกให้ทัน
เพื่อให้ทันโลกอย่างนี้หรอ
ฮัลโหล
ให้ทันสังคมอะไรแบบนี
เออ้
แล้วก็รู้สึกชอบดีจริตแบบมันมันไม่ต้องกักเก็บอะไรมาก <laughs> เรียกว่าอะไรอะ
เออเออเออ
มันก็คือเป็นธรรมชาติของเราอะไรอย่างเงี้
เออ
ๆแล้ว feedback จากคนรอบข้างว่า
ยค่ะใช่
เออ
ยังไงบ้างคะความ
หนูเพิ่งรู้วันเนี้ยแหละ
ว่าหนูได้เป็นลูกกระเทย
ว่าว่าหนูว่าหนูเป็นลูกกระเทยขอบ
เออ
ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติหนูหนู
เออ
น้อมรับเนาะ
น้อมรับไหม
น้อมรับค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
เออ
อยากเป็นแอร์แต่ว่าทำอาชีพหมออะไรอย่างเงี้ย อะไร
เนี่ย
อะไรวะ
กลัวไหมว่าคนจะจำลุคนี้แล้วพอต้องไปเล่นละครที่เป็นบทแบบเป็นผู้หญิงที่ต้องเรียบร้อยดราม่า
เออ ดราม่าหนูจะดราม่าด้วยไหม
เป็นหวานเป็นอะไรเออ
เรียบร้อยทำไงอ่ะ
ไม่กลัวค่ะเพราะว่ารู้สึกว่า <laughs> ไม่กลัวเพราะรู้สึกว่าสุดท้ายแล้วยังไงคนก็ต้องเห็นตัวตนหนูอยู่แล้ว
ไม่กลัว
ก็ต้องรู้ว่าสุดท้ายแล้วหนูเป็นคนยังไง แต่ว่าบทที่หนูเล่นหรือว่า character ที่หนูเล่นนั่นก็คือเป็นเหมือนเป็นเรื่องสมมติที่หนูได้เข้าไปรับ character นั้นๆสุดท้ายหนูก็ต้องทำใช้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดเพื่อให้คนเชื่อใน character ของเรื่องนั้นๆ แต่ถ้าคนจะติดภาพก็เข้าใจได
เพ้ราะนี่ตัวหนู
เพราะว่า
<laughs>
เพราะหนูก็แก้อะไรตัวเองไม่ได้ ใช
แปลว่าเราพร้อมรับมือใช่ไหมเวลาที่เราเล่นบทร้องไห้แล้วแฟนๆเราจะแอบขำ
่ อุ๊ย ก็อยากเห็นเหมือนกันนะคะ ว่าถ้าหนูร้องไห้แล้วแฟนๆแอบขำอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะเออตลกดี
เออ
อุ๊ยแปลว่าหนูเล่นเล่นไม่เก่งอะสิ
นะเขาติดลุกเราอะไรแบบเนี้ย
อ่าติดลุกติดลุก
แล้วเราแยกเราแยกระบบการทำงานยังไงคะแบบชีวิตจริงตลกตอนทำงานเราต้องเล่นเสียงเราแยกกันยังไง
แยกเหรอคะก็เหมือนพอเราเข้าไปทำงานปุ๊บเราก็จะเปลี่ยนโหมดแล้วว่าโอเคเราเป็น character นี้เราก็ต้องเหมือนเชื่อในตัวละครที่เราเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่าน่าจะเป็น part ของตรงนี้มากกว่า
ไม่ได้ทำแบบกองถ่ายแบบป่วนแบบตลกแบบไปทั้งกองใช่ไหม
ไม่ค่ะ <laughs> อันนี้ต้องถามผู้จัดผู้กำกับ
เออ
มันมีบทสัมภาษณ์ที่เราเคยพูดในรายการว่าเราแบบมากองแล้วแบบมาสาย
ใช่ คนไหนอ่ะ
ตะกี้ตะกี้หนูก็เล่นตัวเองไปเมื่อกี้
อ๋อว่าไม่สายไงไม่
เออ
เออ
สายไม่สาย
เออพอเราพอเราตลกอย่างนี้แบบกลัวผู้ชายเขาแบบกลัวเราไหม
หนูว่ามนุษย์เรามีหลากหลายประเภทหลากหลายรูปแบบถ้าสมมติถ้าใครกลัวก็อาจจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็อาจจะแบบว่าไม่ไม่ได้ตรงเคมีกับเราอะไรอย่างนี้แต่ว่าหนูเชื่อว่าก็ต้องมีคนชอบเคมีนี้บ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยตลกตลกหนูก็ชอบหนูยังชอบคนสนุกสนานตลกเลย
สวยมักนกตลกมักได้ใช่ไหม
เย้ยก็คิดว่าใช่เอ้ยแล้วแต่ได้หมดเลยค่ะ
แต่ว่าล่าสุดคุณก้าวเขาก็บอกว่ามีแบบเริ่มใจอ่อนอยากจะจีบพีพีแล
โอ
อ่า
้วยังไงคะเนี่ย
้ จีบยังไงจีบมโนราอย่างงี้หรือเปล่า
อ่า
เขามีส่งสัญญาณมายังลูก
ลำสวยซะด้วย
อะไรนะคะ
มีส่งสัญญาณยังคะ
ไม่รู้เลยอะหนูอะเป็นคนหนูเป็นคนเรียกว่าอะไรอะ ไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้อะเรดาร์พังคือคือเราบางทีเราก็ไม่รู้ไงใครคุยกับเราอะไรยังไงคือเราชิลๆเรื่อยๆไปเรื่อยไปเปื่อยอะไรอย่างเงี้
เรดาร์พัง เออ เออ
เขาบอกว่าเราตรงสเปคเขานะ
ย อุ๊ยขอบคุณค่ะ
เฮ้ย
และและแล้วพี่ก้าวตรงสเปคเราบ้างไหมคะ
เออ
พี่ก้าวเหรอตรงนะหนูว่าเขาไม่ได้แค่ตรงสเปคหนูนะแต่หนูว่าเขาตรงสเปคสาวไทยหลายๆคนเลยเออ
อ่าแล้วถ้าสมมติเขามาจีบ
ถ้าเขามาจีบเหรอ
เราพร้อมไหมไฟเขียว
เออ
ต้องรอให้เขามาจีบก่อนอ่า
แต่จริงๆก็คือถ้าเกิดก็คือตรงตรงสเปคทุกองค์เลยไหม
ตรงสเปคทุกองค์เลยไหม
เออหมายถึงว่าหน้าตาผิวพรรณนิสัยอะไรอย่างเงี้ยมันตอบโจทย์แบบติ๊กถูกทั้งหมดเลยไหมคะ
เออ
ติ๊กถูกเลยไหมเหรอคะอุ๊ยถามตรงนี้เลยเหรอพี่กินก๋วยเตี๋ยวเส้นอะไรวันนี
เราเป็นคนจริงใช่ไหม วาย
เอ้อ
ใหญ่เลย
เส้นใหญ่เลยใช่ปะหนูชอบกินบะหมี่ค่ะ
แล้วมันตรงมันตรงประเด็นที่ถามไปหรือเปล่าเมื่อกี้
เอาเหรอหนูชอบกินซุปข้น
เออ โอ้โห
แล้วพี่ชอบกินซุปอะไร
ซุปหน่อไม้
อ่ะเขียนข่าวไม่ได้แล้วตอนนี้
เอ้าถามจริงๆตรงไหนอ่ะไม่ใช่ตรงไหนอะไรในตัวพี่ก้าวที่เรา ตรงสเปคที่สุด
อะไรในตัวที่เก้าที่ตรงสเปคที่สุดเหรอคะหนูว่าตัวเขานั่นแหละนิสัยเขาแหละค่ะเขาเป็นคนง่ายๆเรียบง่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่หนูว่าแบบความเป็นธรรมชาติ
ตอนนี้ยังเป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมหรือเปล่า
<laughs> ตอนนี้เหรอ
สถานะให้สถานะอะไรดี
หรือว่า
ติ๊ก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 ตัก
นี่จัง
ขอขอตอบแบบพีพีแม่ตอบแบบดารา
ติ๊กตักติ๊กตัก อุ้ยต้องเป็นพีพีเหรอ
เออ
ถ้าพี่ถามว่าเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าหนูชอบกินน้ำมะพร้าวค่ะ
เลิศ
เราพูดตั้งนาน้
โอ ย อยากเดินเป็นจิกหลัง
เอออ่ะอีกเรื่อง
อ่ะ
ความเป็นตัวเองวันก่อนที่เป็นดราม่า
อีกเรื่องหนึ่งเป็นตัวเอง ไม่วายมีดราม่าก็คือแบบรายการ
อะไรนะคะ
ความเป็นตัวเองเยอะๆอะไร
ที่เราไปออกมาไงที่เราไปโปรโมทมาแล้วก็บอกว่าที่แซวๆกันว่าเรามาสายอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอ
เออที่เราบอกว่าอะไรนะถ้าแบบรีบก็ต้องมาตั้งแต่เมื่อวานสิแล้วคอมเมนต์มันก็เลยแบบเอามีหลาย
อ๋อ เอาเหรอหนูไม่รู้เรื่องเลย
มันมีสองมีสอง
ว่าแบบมีสองสองแบบสอง
สอง
อ๋อ
ด้านมีสองด้าน
ด้าน
หนูไม่เคยมาสายนะคะทุกคนหนูขอหนูขอแก้ข่าวตรงนี้เลย
ในคอนเทนต์นั่นคือเรื่อง
มันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรด้วยความที่ว่าชื่อเรื่องเราชื่อสายไหม
คอนเทนต์
มันก็เลยเป็นเหมือนเราเอามาเล่นมุกกันว่าสายไหมสายไม่สายหรือว่าแบบบางทีสมมติเขาเรียกว่าอะไรอะแต่งหน้าทำผมรอหน้าเซตอะไรเงี้ยใครเสร็จก่อนก็ไปก่อนแต่ว่าถ้านัดตาม breakdown หรืออะไรเงี้ยหนูไม่เคยสายนะทุกคน <laughs> อย่าเข้าใจหนูผิดนะคะ
บอกว่าจริงๆเรื่องนี้น่าจะจะถ่ายเสร็จนานแล้วแต่ว่ามาสาย
มันมันลามไปตรงนู้นไง
จริงเหรอ อ๋อ เรื่องนี้ถ่ายเสร็จนานแล้วเหรอ คือมันเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ค่ะว่าตัวเอ่อภาพยนตร์สวัสดีวันจันทร์เนี่ยเอ่อพี่โอมเนี่ยจะเป็นคน lead เรื่องนี้เป็นหลัก แล้วคือสมมุติว่าถ่ายไปเดือนกว่าแล้ว <laughs> ก็คือทั้งเดือนกว่าเนี่ยก็คือมีแต่พี่โอบเกือบทุกซีนอะไรอย่างนี้ แล้วก็มันหนูอ่ะไปวันเปิดกล้องวันเดียวแล้วหนูก็หายไปไปถ่ายเอ่อละครเรื่องแสนรักค่ะ แล้วก็พอถึงคิวเราเราก็เลยได้มาถ่าย น่าจะเป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคำพูดให้มันคล้องเรื่องกันเฉยๆ นี่หนูก็เพิ่งรู้จากพี่ๆนะเนี่ยว่ามีดราม่า
พี่พีพี่พีหน่อยไหมแบบว่าความเป็นตัวเองมันทำส่งผลกระทบให้กับแบบคนมองเราแบบนี้เกิดขึ้น
<laughs> คนมองหนูแบบไหน
แบบ
แบบว่า
อ่ะ
ทีเล่นทีจริงอะไรอย่างเงี้ยเออคน
ใช่แบบ
อ๋อ
ก็เข้าใจผิดง่ายไงเออ
เอาเหรอคะ
<laughs> เศร้าเลย
เออเสียง
เศร้าเลย
เนี่ยสาย
โอ้ยมูดเปลี่ยน
เศร้าเลย
ไหมกลายเป็นแบบคนว่ามองเรามาสายไหมแบบ
เลย
เออ
คิดจริงจังอะไรแบบเนี้ยเรา
อ๋อ ตัวหนูเองอ่ะหนูไม่ซีเรียสเพราะสุดท้ายแล้ว ตัวหนูหนูว่าหนูรู้ตัวดีว่านะตอนนี้หนูทำอะไรอยู่แล้วหนูทำให้กองมีปัญหาไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าหนูไม่ได้สร้างผลกระทบให้กอง หรือว่าไม่ได้ทำให้กองถ่ายช้าลงหรือว่าไม่ได้มาสายหรือให้ใครต้องรออะไรอย่างเงี้ยแค่นี้หนูถ้าแค่หนูมีวินัยในตัวเองทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดหนูว่า อันเนี้ยหนู happy แล้วแต่ว่าแล้วก็คนใกล้ตัวเราเขาก็จะรู้จักเราว่าเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าคนนอกอาจจะเข้าใจผิดบ้าง ไม่เป็นไรหนูหนูเข้าใจคนอื่นได้ เพราะว่ามันมีหลายมุมมองเนอะคนเราคิดไม่เหมือนกัน ไม่มีปัญหาเลย เรามาทำความเข้าใจกันใหม่ได้นะคะ
ก็ยังจะตลกต่อไป
<laughs> ก็ เขาเรียกว่าอะไรหนูเชื่อว่าการเป็นตัวเองมันถ้าการเป็นตัวเองที่มันไม่ได้ทำลายใครหรือว่าลิดรอนสิทธิใครอะไรอย่างเงี้ยหนูว่ามันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแล้วเราก็เราไม่มีทางโกหกตัวเองได้อยู่แล้ว
เป็นตัวเอง
ถ้าสมมติว่าเราโกหกเป็นอย่างนู้นอย่างนั้น มันก็คนก็จับได้อยู่ดี วันนี้หนูพูดแบบนี้พรุ่งนี้หนูก็พูดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหนูว่าสุดท้ายความจริงเป็นสิ่งไม่ตายใช่
โอเคจ้
เรียบร้อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
า
เปลี่ยนเลย
ขอบคุณพี่พี่ๆกระเทยค่ะ
ลูกเธอเหรอ
โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ๋อฉันรู้แล้วทำไมเป็นอย่างนี้